นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่เป็นผู้หญิงคนนั้นอะ
เจนคือ ฟังพี่อธิบายก่อนได้ไหม พี่อธิบายได้นะ
อะไรกันเนี่ยนี่มันรูปฉันนี่ ที่ผ่านมาพี่เกลียดฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ฉันเกลียดแก เพราะแกมันเป็นลูกรัก ทุกคนรักแก เอาใจแก แถมแกยังเรียนเก่งอีก แล้วตอนนี้ แกยังจะได้ผัวที่รวยอีก ชีวิตของแกนะมันดีไปซะทุกอย่างมันต่างกับฉันเลย
ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อ และฟ้องญาติพี่น้องทุกคนเลย ให้เขารู้ว่าพี่เป็นตัวอิจฉา คิดจะทำร้ายฉันด้วย
แก